สวัสดีค่ะ กลับบ้านมาจากโรงพยาบาลนะคะ ทิ้งสวนไว้กับฝาบ้าน ใบเมเปิลเปลี่ยนสี เป็นสีแดงแล้ว เปลี่ยนสีผิดฤดู เรามาดูใกล้ๆ มันตาย <laughs> มันตายเมเปิลต้นนี้แบบ มันใหญ่แล้วนะ เสียดาย ถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้คือมันจะสวยนะ ต้นนี้นะ สวย แล้วก็มันจะเป็นของขวัญ ต้อนรับกลับจากโรงพยาบาลได้ต้นมะละกอแบบ แบบสองต้น ปลูกแบบนี้จะได้กินนะคะ ทุกคนงง ปลูกแบบนี้มันจะได้กินยังไง ได้กินนะ ปลูกแบบนี้ ปลูกนะ สายพันธุ์ลูก ลูกยาวด้วยนะ เราจะดูแลเขาอย่างดี ปลูกแบบนี้จะได้กินนะคะ ตะไคร้ ตะไคร้ก็ใหญ่มาก อันนี้กระถางเดี๋ยวไว้ปลูกต้นมะละกอ ตะไคร้ก็ใหญ่มาก <coughs> แถวหน้าหนาวก็ต้องเก็บเข้าฟรีซ แต่เขาไม่ตายนะคะ ตะไคร้ไม่ตาย อากาศครึ้มๆ เข้าบ้านก่อน เดี๋ยวคุยกันใหม่